ข้างหลังอีกสองไอ้เหี้ย
กูเลงกระเป๋าให้แล้วแบบเป็นหน้าแต่กูทำอะไรไม่ได้
ระวังเว็บ
มันบั๊ก
เสียงไอ้ไปว่ะ
เว็บมี
เนี่ย
ข้างบ้านเราเลยเว็บ
กูเอโคนอกกดหลังว่ะเซียนไอ้เหี้ย
ล็อกให้หน่อยดิ
เดี๋ยว
กิน
โดนในเมืองยิงมายัดแม่
โอ้ยเว็บยิงกูไอ้
ตายหนึ่ง
เหี้ยเว็บยิง
ช่วยแล้วที่สไนแม่งอยู่ข้างหน้าเลย
โดนในเมืองทนายไม่
สไนมันอยู่ไหน
เดี๋ยวเราให้ไปเดี๋ยว
สามจี
มันมีทนายด้วยว่ะ
เฮ้ยไอ้หิมะเมียวหิมะเมียว
สไนแตกกับเพื่อน
เฮ้ยสไนแตกอะบอกกูเห็นว่าเหมียวให้ดู
หิมะเมียวเข้าเมื่อกี้
ในบ้าน
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เอาโอ้แล้วเขา
เอาทนายมาตั้งแต่
ดีแล้วมั้งดีแล้วมั้งน่ะ
เว็บรถตี้ก่อนดิ
มันอยู่ไหน
ต้องขี่
ร้อน
เจ็บยาว
บอกเหมียว
เจ็บแขนลงหลัง
นี่ไงศพอยู่เนี่ยทนายอยู่ไหนวะไม่อยู่แล้วอยู่แต่หมวกอิเล็กตรอนกระเป๋าเนี่ยโล่เนี่ย
แม่งตัวหินสองตัวเดียวเลยบอกให้ไปเขี่ยก็ไม่อะไรเท่านั้นแหละไม่ใช่หรอกมันก็ดันไม่ได้หลังก็ไม่เคลียร์หน้าก็ไม่เคลียร์อยู่แล้ว
สไนรอเลยสไนรอเลย
อะไรอ่ะ
ค่อยๆเหย่มันไปค่อยๆเหย่มันไปลองในเมืองลองในเมืองหยอดนะ
เซียนอยู่ไหนเซียน
ไปไหนหรอวะ
อยู่ตรงนั้น
วิ่งเข้าเลยเข้าเลยไปแล้ว
รอไปรอไป
อยู่ในเลสอยู่ในเลส
ไอ้เหี้ยมันเห็นกูได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ยข้างหน้าผมแล้ว
เดี๋ยวว่า
โล่โล่โล่เทปทูโล่เทปทู
เขาไม้แล้ว
โล่เทปทูโล่เทปทู
ไม่พอหรอก
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งหินมันตายแล้ว
ตายหนึ่ง
มันอยู่ 3G มันอยู่ 3G ค่อยๆเหย่มันไปค่อยๆเหย่มันไปค่อยๆเหย่มันไปตายหนึ่งตายหนึ่งตายตายตายค่อยๆเหย่มันไปค่อยๆเหย่มันไป อยู่น้ำวนอยู่น้ำวน
อีกข้างล่างมีตัวอีกข้างล่างนี่ทนายว่ะ
จุดเกิดใครอยู่เนี่ย
เข้าดักดิข้างบน
คือไม่มีวะ
เฮ้ยมาดิมาดิตายตายตายเยี่ยมเยี่ยมเย่จะได้เย่จะได้ตายหนึ่ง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 
ตายปะ
เย่ไปเย่ไปไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่นาย เยี่ยม เย่ไปเย่ไป
เดี๋ยวอยู่ตรงไปแบบ
ไม่มี สไนอยู่สไนอยู่บ้านดำสไนอยู่บ้านดำระวัง
นี่แบบ
ทำไมมันสอง
เล่นหลังกูเดียว
ลองหันตูดให้สไนด้วย
นี่ศพใครวะดูดิ
กูได้ทนายกูได้ทนายแล้วกูได้ทนายแล้วกูยิงทนายได้
ตรงไหนโอ้ยเฮียโอ้
เดี๋ยวไม่ได้เอาไปยิงเกมไม่ดิ
ดิเตอร์ดิเตอร์นะดิเตอร์เก็บดิมาเก็บยิงดิ
เดี๋ยวแคมป์โพสรอเพื่อนแบบ
โดนชาร์จโดนชาร์จ
สไนตัวไหนสไนอ่ะ
วิวรู้แตกวิวคิดแม่วิวยิงกู
เจอ ตายเปล่า
เข้าเมืองยาก
อยู่เนี่ย
ทีจีทีจี
เราเล่นเขาได้แหละ
คาราเก้คาราเก้
ปลาตำรวจมาเต็ม
แม่ง
เฮียดีเอ็กอยู่ไหนหมดวะ
เจ็บมากคาราเก้ทีจีเต็มเลย
ไป
เขาเกิดอีกโหล
เดี๋ยวดูตอนนั้นมันขับยังอยู่เลยวะ
ได้ไหม
บ้านดำอยู่นะบ้านดำสไน
เดี๋ยวดำตัวในสองตัว
ตายหนึ่ง
ตอนนี้
อะไรเนี่ย
เดี๋ยว
เฮ้ยมีคนอยู่พยาบาลพี่เกตใครอยู่พยาบาล
ไหนนะพี่เคน
เดี๋ยวอยู่ไหน
เพื่อนเรา
สามจีเนี่ย
ไม่ใช่
ใช่อ๋อ
แล้วนี่มันมา
ตรงเดียวแบบ
โอ้ยยังไม่เห็นนะ
วัดใจแม่งเลยปะล่ะ
เอ้ยใครเนี่ย
สองตัวดิถ้ามึงวิ่งมึงต้องวิ่งขวาวิ่งหลังไอ้เนี่ยหลังรถ
ไม่
เบสวิ่งให้ดีกว่าเดี๋ยวปะ
ไป
เดี๋ยวพี่ว่าเราดิสก่อนดีกว่า
ไปหลัง
อินดี้สามจีมาตัวนึงอินดี้สามจีมาตัวนึง
พี่บอยเล่นสไนด์ด้วยเหรอ
มา
ดิ
ตายตายตาย
ยิงโดดยิงเยอะ
พี่แบ๊หน่อยพี่เดี๋ยวผม
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เฮ้ยแชมป์
ไม่ยอมมาดักกันไอ้เหี้ยมึงไปแอบอยู่ข้างหลังมันก็
จะไปเหย่ดิ
ไม่ใช่ไม่ได้ไอ้เหี้ยข้างหลังตัวไหน
ล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อย
ตาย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 ไหน
ตาย
ตายตัวไหนวะ
ติดเชื้อละ
ไม่ว่าไปติดตาม
หลังหลังทาง
มีเห็นปะ
เกิดทางไอเวสตัวหนึ่งไอเวสตัวไอเวสตัวหนึ่ง
ตาย
ติดยากกว่าเว็บ
ติดได้ไปติดได้ไปติดได้
อาร์มเก็บเอสไปเลยอาร์มเก็บนี้ได้อาร์มเก็บไปเลย
เหี้ยแม่ง
สวยสวยสวยติดได้เว็บ
วีวี
เหี้ย
เมื่อกี้
ติดเว็บติดติดติด
อ่ะ
ไอเวสจมที่หาย
เยอะเว็บ
จมภูเขาแล้ว
แม่
เว็บ
ตายตายตาย ตาย
ที่ตรงไหนวะ
ติดใบพัด
บ้านดำยังอยู่เลยเนี่ย
ไอ้ตรงพุ่มนั้นยัง
เล่นกูเลือดหมดเลย
พุ่มมัน
ตายแล้ว
ผมไม่ตายว่ะพี่เกต
โอ้โห
ไม่มีคนชาร์จผม
โดนหลังว่ะ
แบบไอ้พุ่มที่มึงยิงกับมันอะมาแล้วข้างหน้าตัวนึง ตายสัตว์
เข้า
มีตัวหนึ่งข้างหลังไกลๆวิ่งจากจุดทางเขาขึ้น
เอามาพี่เกตเอามา
เจ้าโล
มันเล่นยากด้วย
โอ้ยเหี้ยของผมโคตรฟูเลยว่ะ
เรียกไปก่อนเลยได้ชน
โอ้โหเหี้ย
หลังเข้านะ
กลับมาพี่เกต
กูหาโล่เนี่ยเก็บโล่เพิ่ม
แล้วเข้าเซิร์ฟฟาร์ม
แล้วสไนเราสไนออกไปแล้วอ่ะ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เอาดันดันแม่งเลยเหี้ย เกียร์โล่ว่ะ
เอาดิเอาดิโอ้โห
ดันถึง
มานี่
เก็บของมาว่ะ
มาเก็บโล่สไน
กูโดนให้กูโดนให้มาไอ้เหี้ยกูนึกว่ามันยิงได้เอาเก็บเก็บเก็บเพื่อน
สไนบ้านดำตัวโคบน้อยมาก
เขียนโล่เขียน
เออ
แต่ว่าตบกูไหนวะ
เดี๋ยวเอามันเอง โอ้ยไม่น้อยไม่น้อยอะเกือบ10อะพี่ดูดี
อยากได้ดีเอ็ก
เมื่อกี้พี่เข้าไปไอ้4-5 ตัวเอง
มันไปดัน
ตายไปสามแล้ว
มันไปดันอยู่นู่นมันไปดันอยู่ตึกใหม่นี่มันกลับ
นั่นแหละเรายิงได้ที่ไง
เฮ้ยใครไม่มีกระเป๋ามิลลี่เปล่ามาเอาไป
อยู่ไหน
เนี่ยหิน 3G มา
ยิงจุดกระเด็นเข้ามา
วิ่งมาหิน 3G
ที่อะไร
แล้ว
เฮ้ยออกเขียน
โดนตรงไหนวะ
โอ้ยพี่อาร์มเปิดร้านหน่อยพี่
กองเคนไงกองเคนมี14อันกองเก็บก่อนดิ
เก็บตรงไปที่พี่นอนอะเฮียมันดันขึ้นมาระวัง
ต้นขาวเก็บของ
เฮียหน้ามืดเลยดีนะพี่อาร์มหันมาช่วยพอดีเลย
โอ้ยเฮียวี โอ้โห เรียบร้อยกู